สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาตามสัญญานะคะ จะมาอัปเดตการซื้อบ้านร้างที่อเมริกา แล้วก็จะขอแนะนำตัวเองแล้วก็ครอบครัวไปในตัวด้วยนะคะ จะได้ทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดซับและไลค์เป็นกำลังใจให้นะคะ ช่องของเราเพิ่งเริ่มต้นทำมาได้ประมาณ 1 เดือน ในช่องก็จะลงหลากหลายตามใจเจ้าของช่องนิดนึงนะคะ <laughs> เจออะไรก็ลง เช่นกบผีเสื้อสามีทำอะไรที่มันน่าดู ก็อยากจะแชร์เพื่อนๆได้ดูนะคะ แต่ว่าหลักๆก็จะทำเรื่องราวฆาตกรรมนะคะ เพราะว่าส่วนตัวนี่ชอบเป็นพิเศษ เราชื่อว่ามีมี่นะคะ สามีเราชื่อว่าแลน เราทั้งสองคนนี่อาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ตัวเราเองแต่งงานกับสามีมาได้เกือบ 20 ปีแล้วค่ะ เมื่อก่อนนี้เราสองคนนี้อาศัยอยู่ที่พอร์ตแลนด์นะคะ แต่อยากจะเปลี่ยนที่อยู่กัน เพราะว่าที่นั่นหน้าร้อนตอนไหนนี่ไฟไหม้ควันขโมงตลอดนะคะ ทำให้หายใจลำบากมากๆเลย เพราะตัวเราเองก็มีปัญหาด้านสุขภาพอยู่นะคะ คิดว่าเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนี่น่าจะดีกว่า เราก็ได้ขายบ้านอยู่ที่นู่นนะคะ แล้วก็มาเจอบ้านหลังนี้อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะ สนใจก็เลยมาซื้อบ้านหลังนี้นี่ไม่มีคนอยู่อาศัยมานานมากๆแล้วนะคะ ขยะนี่ก็เกลื่อนไปหมด ไม่ว่าจะเป็นโถ อย่างโถส้วมนี่เจอประมาณ 6 โถ อ่างน้ำ อ่างอาบน้ำเนี่ยเจอ 4 อัน ทีวีเนี่ยเจอ 4 เครื่อง ยังมีที่นอนอีก 2 ที่ แล้วก็ถ้วยชามแก้วโถอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนี่กระจัดกระจายไปอยู่ทั่วๆไปในพื้นที่บริเวณที่บ้านเนี่ยนะคะ พื้นที่ที่บ้านรวมบ้าน รวมสระน้ำเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นทำเลที่ดีนะคะ 10 เอเคอร์ เราสองคนเนี่ยซื้อมาอยู่ในราคาต่ำกว่าแสนเหรียญนะคะ ที่นี่นี่เห็นที่บ้านนี่เป็นอิฐ เพราะว่าเราย้ายมาอยู่ที่รัฐมิสซิสซิปปีนะคะ ที่นี่มีพายุหมุนบ่อยๆ ก็เขาทำไว้เพื่อมันจะได้แข็งแรงจะได้ไม่ลอยไปตามลมนะคะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าเอ้าตกลงอยู่อเมริกาจริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ส่วนตัวเราเนี่ยนะคะ ย้ายมาอยู่ที่นี่เราก็ยังไม่มีงานทำนะคะ เราก็สนใจในเรื่องนี้ เราก็อยากจะลองทำดู เราก็เลยมาลองทำ YouTube ดูนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเราเนี่ยชอบเรื่องฆาตกรรมอยู่แล้วอะค่ะ ก็คิดว่าอยากจะทำให้รายละเอียดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันเหมือนกับที่เราอยากจะรู้ก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆนี่ได้ ให้ได้รายละเอียดมากที่สุดนะคะ แต่ว่าเราเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ แล้วก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน <laughs> ทุกสิ่งก็ไม่ค่อยจะเก่งเรื่องเทคโนโลยีเท่าไหร่ ยังไงถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ แล้วเราก็ยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆนะคะ มีอะไรก็ส่งมาได้ใต้คอมเมนต์นะคะ จะได้ปรับปรุงแก้ไขค่ะ กลับมาเรื่องบ้านนะคะ พอเราย้ายมา เรามีสามีใช่ไหมตัวเรา แล้วก็มีหมา4ตัว ตอนแรกก็ต้องเอาที่นอนสนามนะคะ ไปนอนในบ้านหลังเก่าก่อน ข้างในนี่ก็เหม็นมากๆอะนะคะ เพราะว่ามันอับมันไม่มีที่คนมาอยู่นานแล้วไง แต่ก็ต้องทนอยู่นั้นนะคะ ประมาณเดือนหนึ่ง น้ำนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยส้วมเสริมนี่ก็ต้องไปซื้อมาใหม่ เอาไว้ใช้ก่อนแค่นั้นเองนะคะ น้ำนี่ก็ต้องต้มน้ำแล้วก็ผสมน้ำเย็น เพื่อที่จะอาบไม่งั้นไม่ไหว เพราะว่าตอนที่ย้ายมามันปลายหนาวแล้ว มันก็ยังหนาวอยู่นะคะ ในระหว่างที่เรารอช่างเนี่ย เราสองคนนี่ก็ได้ช่วยกันด้านในเนี่ยทุบรื้อ เท่าที่ทำไหวอะนะสองคนผัวเมีย พอได้คุยกับช่างได้อะไรเรียบร้อยเสร็จเราก็เลยได้สั่งที่เป็นห้องอเนกประสงค์อะที่นี่เขาก็เรียกกะลาดอะนะคะ เอาไว้ ก็คนส่วนใหญ่ก็เอาไว้เก็บ รถเก็บอะไรทุกสิ่งอย่างอะนะคะ เราซื้อมานี่ในราคา 20,000 กว่าเหรียญ พร้อมติดตั้งเสร็จสรรพเลย 2 วันนะคะ แต่ว่าต้องนัดเขาล่วงหน้าก่อน แล้วก็ต้องบอก ปริมาตรอะไรว่าทุกสิ่งอย่างว่าเราจะเอา ขนาดไหนราคามันก็จะไม่เท่ากันนะคะ แต่ที่ว่าที่เราเพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย ขนาดเนี้ย เราซื้อมา 20,000 กว่านะคะ แล้วก็บ้านส่วนตัวบ้านนี่ข้างในนี้เราก็จะรื้อทุกสิ่งทุกอย่างออกให้หมดเลย เพราะว่ามันไม่น่าอยู่นะคะ ข้างในก็เพื่อนๆก็เห็นอยู่ในนั้น มันน่ากลัว <laughs> เหมือนบ้านผีสิง เราก็รื้อข้างในออกหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วก็พอเดินเข้าไปในบ้านนะคะ ทางด้านซ้ายมือนี้เราก็จะทำเป็นห้องรับแขก ทางด้านขวานี้ก็จะเป็นห้องครัว แล้วติดกับห้องครัวนี่เราก็จะกั้นก็จะมีเป็นห้องเล็กๆเอาไว้เก็บ พวก ซอสพวกอะไรอะนะคะ แล้วก็จะเป็นห้อง ถัดไปนี่ก็จะทำเป็นห้องน้ำ master นะคะ แล้วก็ตรงข้ามกับห้องน้ำ master นี่ก็จะเป็น ที่ตู้เก็บเสื้อผ้านะคะ แต่ว่าเราจะทำเป็นแบบเปิด เราก็ไม่ได้เรียกว่ามันเป็นตู้ เพราะว่าเราก็เปิดไว้โล่งๆอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำไม้ทำอะไร ทำแบบเป็นอยู่ง่ายๆอะค่ะ เพราะอยู่กันแค่2คน แล้วก็เราก็จะมีบันไดขึ้นไปชั้น2 เพราะว่าเราทำหลังคาไว้ชั้น2 เพื่อที่จะเป็นห้องนอนด้วย แล้วก็จะได้มีหลังคา เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงด้วย เพราะว่าเราไม่ชอบอยู่ที่แคบอะค่ะ ก็เลยให้ช่างเขาทำแบบนั้น ตอนนี้ก็กำลังขึ้นหลังคานะคะ อยู่ แต่ข้างในนี่ก็รื้อออกหมดแล้ว นะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรคืบหน้ายังไงก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะ ยังไงก็ ขอฝากช่องเล็กๆของเราด้วยนะทุกคน ถ้าชอบกดซับและไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับฟัง สวัสดีค่ะ
Are you sure that you want to tear this down? It's pretty solid.